มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอเหรียญทองจี้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะ ไล่ออกข้าราชการที่ชู 3 นิ้ว จากกรณีที่มีการแชร์ภาพข้าราชการสาวในองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ได้โพสต์ภาพชู 3 นิ้วลงในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งค่ะ วันที่ 25 กรกฎาคม พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook ใจความว่า ได้โปรดแชร์ข้อความนี้ถึงผู้ว่าจังหวัดขอนแก่น ด่วนที่สุด ความว่าเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เพื่อกรุณาทราบและดำเนินการเด็ดขาดต่อกรณีของข้าราชการตำแหน่ง นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อความอันแสดงออกถึงการไม่สมควร พฤติกรรมดังกล่าวถือเป็นคุณสมบัติต้องห้ามในการเป็นข้าราชการตามพรบหรือว่ากฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นท่านในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของส่วนราชการจังหวัดขอนแก่น จึงต้องแสดงความชัดเจนในการดำเนินการปลดข้าราชการดังกล่าวออกจากการเป็นข้าราชการ โดยไม่มีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญทันที มิฉะนั้นจะเป็นการเพิกเฉยละเลยอันเป็นความผิดทั้งทางวินัยและอาญา จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและดำเนินการอย่างจริงจังพลตรีเหรียญทองแน่นหนา 24 กรกฎาคม 63 เวลา 23:48 นาที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ